หลังจากที่ผมเรียนจบนะครับ ผมก็คล้ายๆกับเพื่อนเลยครับ ก็คือได้ทำประมาณว่าพูดคุยกับทางบริษัทที่ไปสหกิจมาเรียบร้อยนะครับ ก็อาจจะกลับไปทำงานตรงนั้นครับ เนื่องจากว่าบริษัทที่ไปสหกิจมาก็คือเป็นบริษัทที่อยู่ฉะเชิงเทรานะครับ มีแบบว่าค่าครองชีพหรืออะไรที่ค่อนข้างที่จะโอเคครับ เพราะว่าไปใช้ชีวิตอยู่ประมาณ หก เดือน รู้สึกว่ามันก็เป็นเป็นเอ่อจังหวัดที่โอเคในการทำงาน แล้วก็ได้ไปทำเป็นโปรเจกต์กับบริษัทนะครับ ก็คือไม่ได้ทำโปรเจกต์ที่ทางมหาลัยนะครับ ส่วนเนื่องจากบริษัทที่ผมไปนะครับเอ่อเขาแนะนำว่าเหมือนจะเป็นประมาณว่าบริษัทที่เด็กจบใหม่ส่วนส่วนมากครับ เขาจะไปทำงานที่นั่นกัน เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์และหลังจากนั้นประมาณ ห้า ปี หรือมากกว่านั้นเขาก็อาจจะย้ายไปบริษัทอื่น เนื่องจากมีประสบการณ์ที่นั่นแล้วครับ ก็ในช่วงหลังจากนี้ก็กลับไปทำงานบริษัทเดิมที่ไปสหกิจมา แล้วก็หลังจากนั้น ห้า ปีหรือ หรือยังไงเราก็คิดดูอีกทีว่าเราจะไปเติบโตที่อื่น หรือว่าเราจะทำที่นั่นต่อครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากน้องครับ Next เราอยู่กับเป็นพี่เป็นน้องกัน ไม่ยากหรอก
ฮัลโหลฮัลโหลครับผมเอ่อณฐาวากรครับ ก็หลังจากผมจบจากเอ่ออิเล็กที่นี่ไปผมก็จะเหมือนเพื่อนเลยครับ ก็คือพักเบรกก่อน สองถึงสาม เดือน จากนั้นก็จะไปทำงานกับเอ่อบริษัท Assembly ในประเทศไทย แล้วก็ในระหว่างนั้นก็จะพัฒนา skill level ของตัวเองพวกเอ่อ language อย่างเช่นเรียนรู้พวกภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่นเพิ่มเติม
อืม
แล้วก็พัฒนาเลเวลการทำงานวิชาที่เราทำไปเพื่อที่จะ up skill ไปเป็น professional ในอนาคตก่อนอายุตามที่ตัวเองกำหนดเอาไว้ครับ เพื่อพัฒนาเงินเดือนคุณภาพชีวิตอะไรแบบนี้ แล้วก็พัฒนาเอ่อวงการอิเล็กในประเทศไทยให้ดียิ่งขึ้นครับ ประมาณนี้ครับ
เยี่ยมมากน้องชาย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อฉัตรชนกนะคะ เออ plan ที่ plan ไว้สั้นๆก็คือจบแล้วก็จะกลับบ้านนะคะกลับต่างจังหวัด ไปประมาณสักสามเดือนแล้วก็เริ่มทำงานประมาณ July ช่วงนี้ค่ะ ซึ่งบริษัทที่ตั้งใจจะทำงานก็คือบริษัทที่ไปฝึกงานมาหกเดือนค่ะ แต่ว่าเลือกแผนกอันนี้เพราะว่าทำโปรเจกต์เกี่ยวกับเอ่อ improvement for defect reduction นะคะ หนูก็เลยสนใจด้าน data analysis ซึ่ง เขาเรียกว่าความรู้ด้านนี้ยังน้อยก็เลยช่วงนี้ก็เลยพยายามศึกษาเรื่องนี้ค่ะ ส่วนทำไมถึงอยากทำบริษัทนี้เพราะว่าเออ location มันอยู่ฉะเชิงเทราคือหนูไม่ชอบทำงานในเมืองแล้วหนูก็รู้สึกว่าตัวเองเหมาะกับงานที่เป็น routine พวกโรงงานมากกว่าบริษัทอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าไปฝึกงานแล้วก็ได้เจอทางที่รู้สึกว่าชอบแล้วก็ใช่
ของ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 
เออ
ประมาณนี้ค่ะ
โอเคเยี่ยมมากน้อง ตื้อตื้อตื้อ อืมส่วนใหญ่ก็แบบ ต้องการเบรกอะนะ
ใช่ผมว่าเรียนมาสี่ปีเบรกนิดนึง
มันเหนื่อยอะ อืม
จริงๆก็อยาก gap year แต่ไม่มีตังค์ No money
No money โอเคคนต่อไปแล้วก็ เสร็จๆเราก็จะได้กลับกัน
ค่ะก็สวัสดีค่ะก็ชื่อชนกนันท์นะคะก็คิดเอ่อจะทำอะไรหลังจากที่เรียนจบไป จากนี้ก็คิดอยู่สองทางค่ะคือหนึ่งก็ หนึ่งคือไปทำงานใกล้บ้านทางภาคเหนือก็คือทางที่ลำพูนอาจจะทำแถวแถวนั้น หรือไม่ก็ ทางที่สองก็คืออาจจะแกปเยียค่ะแบบว่าศึกษาเรียนรู้ก่อนแบบทั้งทบทวนเรื่อง แบบในเรื่องที่ได้เรียนไปแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมด้านภาษาอย่าง
อ่ะพี่เบรกนิดนึงนะ พี่เจมส์ก็คือหมายถึงว่าเขาอยู่ลำพูนที่เอ่อ เดี๋ยวพี่ส่ง ไลน์ให้ก็คือหมายถึงว่า จบมาประมาณยี่สิบปีแล้วที่ เอ่อ อุตสาหกรรมน่าจะลำพูนอะ โอเคครับน้องไปต่อ
ค่ะก็ก็ด้านภาษาก็อย่าง ญี่ปุ่นกับเกาหลีก็อังกฤษด้วยก็จะศึกษาเพิ่มเติมช่วงแกปเยียก็คิดอยู่สองทางนี้ค่ะ
โอเคขอบคุณมาก ไอ้เจ้าเฟิร์สมาหรือยังเฟิร์สอ่ะ
อ๋อ
ไอ้เฟิร์สมายัง
พูดคนแรก
อ๋อมันไปแล้วเหรอ
ครับ ผมพูดคนแรก
ไม่ใช่ อ๋อเฟิร์สอ๋ออ๋ออ๋อ โอเค next
อืม
สวัสดีครับอ่าชื่อสาชาญนะครับก็คิดไว้ว่าถ้าจบปีสี่ไปแล้วก็คิดว่าจะ พักสักสองสามเดือนแต่ช่วงพักนี้ก็จะเป็นพักที่อาจจะลองไปหางานพิเศษหรืองานพาร์ทไทม์ทำเพื่อที่จะได้แบบหาแบบหาว่าตัวเองชอบอะไรมากยิ่งขึ้นแล้วมันก็จะได้แบบ เป็นแนวทางเป็นไกด์ว่าเออเราชอบอะไรพวกนี้มากยิ่งขึ้นก็จะ ได้รู้ก่อนที่จะไปเริ่มทำงานจริงก็ถ้าจะเป็นทำงานจริงก็อาจจะเป็นพวกบริษัทที่เป็นเกี่ยวกับ ไอ โอ ที ครับผม แล้วก็ส่วนเรื่องโปรเจกต์ผมทำโปรเจกต์ เอ้ยทำเกี่ยวกับสหกิจ ของบริษัทหนึ่งครับ ก็ ที่คิดไว้ก็อาจจะหางานไม่บริเวณกรุงเทพก็จะทำแถวแถวบ้านคือชลบุรีหรือระยองครับผม ครับก็ประมาณนี้ครับ
ขอบคุณมากครับ เออเฟิร์สมันเป็นแบบ ก็คือบางทีมันมีงานเยอะนะบางทีพี่จะต้องแบบช่วย
ค่ะ ฮัลโหลค่ะอภิสรานะคะ ก็หลังจากเรียนจบนะคะ ก็อยากจะพักอยู่ช่วงหนึ่งค่ะ แล้วก็ทำงานพาร์ทไทม์เก็บเงินแล้วก็ไปเที่ยวค่ะ
เหมือนเดิมเลยนะเฟิร์สนะแต่ละคนก็คือพอเรียนจบอยากจะพักอะนะ
ก็ ใช่ครับเพราะว่าเรียนหนัก
อืมมันเหนื่อยอะนะ
น้องโทรหาทัน
โอเคน้อง
ค่ะไปเที่ยวค่ะ
น้อง
แล้วก็ระหว่างที่ทำงานพาร์ทไทม์นะคะก็จะสมัครงานยื่นสมัครงานตามบริษัทต่างๆ ก็คือทำงานพาร์ทไทม์ระหว่างที่รอบริษัทรับอะค่ะ
อืม ก็โอเคอะนะหมายถึงว่า มันเหนื่อยแล้วก็ไอ้โปรเจกต์เป็นไงก็
อ๋อทำสหกิจค่ะ
ก็ น่าจะเรียบร้อยอ๋อสหกิจนะ
บริษัท
สหกิจเขาโอเคดูแลแล้วได้เงินได้ตังค์หรือเปล่า
ภาษาอังกฤษนะ มันฝึกงานแต่ว่ายาวกว่าก็คือฝึกงานก็ได้ตังค์อยู่แล้ว
อืมเขาให้วันเท่าไหร่
อ๋อบริษัทที่หนูไปเขาให้เดือนละเจ็ดพัน
โอ้โอเค พอดีค่าน้ำค่าไฟ หอพัก โอเค thank you very much you know sister เราอย่าลืมเซ็นชื่อล่ะ
ชื่ออยู่โน่นเนี่ยชื่ออยู่นู่น
อ๋อโอเค เฟิร์นนี่แน่นอนว่ะ
ก็ชื่อออนอนงค่ะก็ในอนาคต หลังจากเรียนจบเนี่ยอยากพักสักหนึ่งเดือนแล้วก็เริ่มทำงานค่ะส่วนงานก็จะมองไว้ที่ไปเป็น อ่าปทุมแล้วก็ชลบุรีค่ะอยากไปต่างจังหวัดมากกว่าเพราะว่าแบบเราเกิดเกิดมาตั้งแต่อยู่ในกรุงเทพแล้วมันเบื่ออยากเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อยากทำงานตรงสายแล้วก็ทำงานไปช่วงหนึ่งอยากจะรู้ว่าตัวเองอะ อิ่มตัวกับงานที่เราทำหรือว่าเบื่อหรือเปล่าก็อยากอาจจะไปต่างประเทศแล้วก็ลองยื่นอ่าพาสปอร์ตวีซ่า work and holiday ของออสเตรเลียค่ะ แล้วก็ถ้าอยากทำงานต่อก็จะทำธุรกิจของส่วนตัวด้วยประมาณนี้ค่ะ